ครับ คราวนี้เรามาดูการทดลองนะครับ ก่อนจะทดลองให้ดูนะฮะขอแนะนำก่อนนะครับอันนี้คือขดลวด นะฮะ ขดลวด มีหลายขนาดนะฮะ ตัวที่ผมถืออยู่นี่คือ 1,200 รอบ นะฮะอันนี้600 รอบ นะ300 รอบแล้วก็75 รอบนะฮะผมเลือกเอารอบสูงสุดนะฮะที่เรามีอยู่ก็คือ 1,200 รอบ นะครับตัวที่2คือ แม่เหล็กถาวร นะฮะแม่เหล็กถาวรอันนี้เป็นแม่เหล็กถาวรนะฮะ นะกระดานนี่คือแผ่นเหล็กนะฮะดูดได้นะครับ ตัวที่3มิเตอร์ นะครับมิเตอร์ ถ้าผมต่อมิเตอร์เข้ากับขดลวด นะครับ ต่อเข้าขดลวด และเอาแม่เหล็ก ใส่เข้าไปในขดลวด สังเกตดูนะครับเกิดอะไรขึ้น เข็มกระดิกไปทางไหนครับ ไปทางซ้ายใช่ไหมฮะเอาออกไปทางขวา ทำไมเข็ม ถึงเคลื่อนที่ได้ ทั้งที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าอะไรเกิดขึ้นเลย มันทำไมเข็มเคลื่อนที่ได้ นะฮะพอทราบไหมครับว่า หลักการนี้ สามารถนำไปทำอะไร นะฮะและการที่เข็มกระดิกได้นี่มันกระดิกได้เพราะอะไร ที่มันเคลื่อนที่ได้เพราะอะไร นะครับ หลักการนี้ก็คือ ขดลวด กับแม่เหล็ก มันเกิดการเหนี่ยวนำกัน นะฮะ แรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่นี่หรือกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี่เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันว่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นมัน ขึ้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้จะมีวิธีการอย่างไร นะครับแล้วมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้เกิดไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรายละเอียดกันนะครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดนะฮะแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ ถ้า ขอทดลองซ้ำอีกทีนะครับถ้าผมเอาแม่เหล็กอยู่เฉยๆและผมเอาลวดตัวนำเคลื่อนที่ เกิดไหมครับ นะฮะขดลวดเคลื่อนที่ แม่เหล็กอยู่กับที่ เกิดใช่ไหมฮะเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นนะครับและ ถ้าผมเอาขดลวดอยู่กับที่ แล้วเอาแม่เหล็กเคลื่อนที่เกิดไหม เกิดใช่ไหมครับเพราะนั้นแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ สรุปสิ มี2กรณีใช่ไหมครับก็คือ เกิดจากขดลวดเคลื่อนที่ตัดสนามแม่เหล็กหรือสนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ตัดลวดตัวนำนะครับ คราวนี้มาดูซิว่า แรงดันที่เกิดขึ้นหรือกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่ค่าอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ขดลวด นะฮะ ขดลวด ถ้าผมตัดเข้าไปให้สังเกตดูนะฮะ ขึ้นถึงเลขอะไรครับ ประมาณ1กว่าๆนิดนึงใช่ไหมครับ ทั้งเข้าและออก นะประมาณ1กว่าๆนิดนึง นะครับคราวนี้ ที่มันเกิดได้เพราะว่าแม่เหล็กถาวรเนี่ยมันมีฟลักซ์แม่เหล็กอยู่ที่นี่ นะฮะฟลักซ์แม่เหล็กอยู่นี่ถ้าผมสามารถลดฟลักซ์แม่เหล็กลงได้ นะครับลองดูที่ว่ามันเปลี่ยนไหมขนาดแรงดันเปลี่ยนไหม นะฮะ ขณะนี้ เนี่ยฟลักซ์แม่เหล็กมันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ ดูดแผ่นเหล็กนี้ได้ดูดกระดานได้นะฮะถ้าผมเอา gripper นะเหล็กแผ่นเนี้ย ต่อเข้าไป ทางท้ายนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับเพราะว่าที่มัน มีแรงลดลงเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าฟลักซ์แม่เหล็กที่เกิดขึ้นที่นี่จะลดลงแล้วความหนาแน่นจะลดลงนะครับเพราะฟลักซ์แม่เหล็กจะเคลื่อนที่ผ่านมาส่วนหนึ่งมาทางนี้ทำให้ตรงนี้ น้อยลง นะครับจริงหรือไม่ลองดูนะครับ เมื่อกี้ขึ้น1กว่าใช่ไหมฮะ ลองดูนะใส่ gripper เข้าไปเป็นไงครับ ลดลงจริงใช่ไหมฮะ นั่นแสดงว่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี้แปรผันตาม ความหนาแน่นของฟลักซ์แม่เหล็กที่นี่ นะฮะ ตัวนึงนะครับแล้วความหนาแน่นนี่ใช้สัญลักษณ์คือ B นะครับใช้สัญลักษณ์ B เพราะนั้น แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะตัว E ตัวเล็กนี่นะครับ มันจะแปรผันตามความหนาแน่นละ นะครับ ตัวที่สอง ขอเอา gripper ออกก่อนนะครับ เอาแผ่นเหล็กตัวนี้ออกก่อน อันนี้แน่นเลยนะฮะที่เอาออกง่ายๆ โอเคได้แล้ว นะครับ การทดลองที่สอง นะฮะ อันนี้ขดลวด 1,200 รอบ นะครับ 1,200 รอบ ทดลองใหม่นะฮะให้สังเกตดูใหม่1กว่าใช่ไหมครับดูสเกลล่างนะฮะ1กว่านะฮะ นะครับ คราวนี้ 1,200 รอบ แสดงว่า ลวดตัวนำ 1,200 รอบเนี่ย มันตัดผ่านสนามแม่เหล็ก 1,200 ตัวใช่ไหมครับ ตัวเหนี่ยวนำ 1,200 ตัวนะได้ขนาดนี้ นะครับ การเกิดฟลักซ์แม่เหล็กใช่โทษการเกิดแรงดันไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าแม่เหล็ก มันมีหน้าโพ เท่านี้ งั้นแรงดันที่เกิดขึ้นมันก็จะมีความกว้างเท่านี้เอง แต่อันนี้เนื่องจาก 1,200 รอบมันก็ 1,200 เส้นตัดผ่านนะครับแล้วมันต่ออนุกรมกันเพราะเป็นขดลวดเดียวกันนะฮะถ้าผมเปลี่ยนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เกิดเท่านี้นะฮะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น600รอบบ้างล่ะ เปลี่ยนเป็น600รอบ นะครับ ทดลองเหมือนกันเลยนะฮะ เป็นไงครับ มันถึง1ไหม ไม่ถึง1สรุปได้ไหมฮะว่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ เมื่อกี้นี้เรา 1,200 รอบคือ 1,200 เส้นอันนี้600 รอบคือ600 เส้น นะแสดงว่าความยาวของลวดตัวนำใช่ไหมครับที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็กลดลงใช่ไหม ลดลงเพราะนั้นเราก็สรุปได้ว่า ความแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นอยู่กับความยาวของลวดตัวนำที่ตัดผ่าน นะแต่ เราไม่สามารถที่จะขยายโพนี้ให้กว้างออกไปได้ นะครับเราก็ใช้ 1,200 รอบก็คือ 1,200 เส้นนะครับต่ออนุกรมกัน600 รอบคือ600 เส้นต่ออนุกรมกันเพราะฉะนั้นแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ขึ้นอยู่กับ ความยาว นะฮะขึ้นอยู่กับความยาว นะความยาวของลวดตัวนำที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็กไม่ใช่ความยาวของลวดตัวนำที่ยาวๆนะเอาเฉพาะที่ตัดผ่านแม่เหล็กแค่นี้ นะตัดผ่านแม่เหล็กคือหน้าโพนี้ใช่ไหมครับ ขอกลับมาที่ 1,200 รอบตามเดิมนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง นะถ้าผมเอาลวดตัวนำตัดผ่านสนามแม่เหล็ก นะครับ เร็วๆกับช้าๆ เห็นไหมฮะ ช้าๆกับเร็วนี่ช้านะฮะถ้าเร็วแล้วครับ เกือบถึง2เลยใช่ไหม เกือบถึง2เลย ก็สรุปได้ว่า ฟลักซ์แม่เหล็กกับลวดตัวนำ นะฮะ ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ เมื่อการเคลื่อนที่เร็ว ของ แม่เหล็กหรือของลวดตัวนำที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นอยู่กับความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับ มีตัวอื่นอีกไหมครับ มีตัวอื่นอีกไหมฮะ ไม่น่ามีแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ย นะฮะ เท่ากับ ความหนาแน่นคูณความเร็วคูณด้วยพื้นที่ ความยาวของลวดตัวนำที่ตัดมาของแม่เหล็กนั่นคือ E เท่ากับ BLV นะครับ E เท่ากับ BLV นะฮะ โอเคนะครับ ได้แล้ว ต่อไป นะ E เท่ากับ BLV เสร็จแล้วนะฮะ คราวนี้ สังเกตไหมครับว่า สรุปได้แล้วนะ E เท่ากับ BLV ถ้าผมเคลื่อนที่แม่เหล็กเข้า หรือขึ้นลวดตัวนำเอาแม่เหล็กอยู่กับที่แล้วขึ้นที่ลวดตัวนำเข้าออกเนี่ย เข็มมันกระดิกไปทางซ้ายบ้างขวาบ้าง แสดงว่าการเคลื่อนที่ ของแม่เหล็ก นะฮะการเคลื่อนที่ของแม่เหล็ก มีผลต่อทิศทางการไหลของกระแสใช่ไหมครับ นะ เคลื่อนที่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันต่างกันแล้ว นะ คราวนี้ทิศทางจะพิจารณาไงครับ ทิศทางการเคลื่อนที่จะพิจารณาไง นะใครพอทราบ เคยเรียนไหมยังครับกดมือขวา นะฮะ กดมือขวา นะครับ ถ้าแม่เหล็กถาวร ตามที่มาตรฐานที่ใช้กันนะฮะสีแดงนี่คือขั้วเหนือ สี เขียวนี่คือขั้วใต้ นะครับให้เราทุกคนลองแบมือขวาขึ้น นะฮะนิ้วหัวแม่มือแยกออกจากกัน นะครับ แล้วก็ เอา มือขวาเนี่ยไปรองรับฟักแม่เหล็ก นะฮะรองรับฟักแม่เหล็ก อันนี้ขั้วเหนือใช่ไหมครับ ขั้วใต้เราทราบแล้วว่า ฟักแม่เหล็กหรือเส้นแรงแม่เหล็กเมื่อก่อนที่เราเรียกกันนะฮะ มันเคลื่อนที่จากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เนี่ยตรงเนี้ย ใครมองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นนะฟักแม่เหล็กไม่มีใครมองเห็นนะฮะ นะเคลื่อนที่จากเหนือไปใต้งั้นถ้าเราแบมือแล้ว ให้อุ้งมือเนี่ย รองรับฟักแม่เหล็ก นะครับ เห็นนะเพราะฉะนั้น ลวดตัวนำ นะฮะ ลวดตัวนำที่เรา ใช้นะฮะ ตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเคลื่อนที่ทางหนึ่ง มันเกิด เข็มกระดิกไปทางหนึ่งใช่ไหมเคลื่อนที่นี้กระดิกไปอีกทางหนึ่งนะฮะ กฎมือขวาก็กล่าวไว้ว่าให้ฟักแม่เหล็กเคลื่อนที่ตาม ให้พุ่งลงอุ้งมือ และหัวแม่มือเป็นทิศทางของ การเคลื่อนที่ นะเพราะฉะนั้น ถ้าผมเคลื่อนที่ออก มันได้ทิศทางหนึ่งใช่ไหมฮะและถ้าผมเคลื่อนที่เข้า มันก็ได้อีกทิศทางหนึ่ง นะฮะนิ้วทั้ง4นี้อาจจะแสดงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในลวดตัวนำนี่คือกฎมือขวา นะครับ ได้นะครับ งั้นสรุปกฎมือขวาได้ว่า ให้กางนิ้ว หัวแม่มือออก แบมือขวาขึ้นนะฮะแล้วกางนิ้ว ออกลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ฟักแม่เหล็กพุ่งลงที่อุ้งมือ นั่นก็คือขั้วเหนืออยู่ข้างบน นะขั้วใต้อยู่ข้างล่าง นะฮะ ถ้าทิศทางการเคลื่อนที่ไอ้โทษหัวแม่มือแทนทิศทางการเคลื่อนที่ในที่นี้คือเคลื่อนที่ออกใช่ไหมครับ นะกระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำก็จะพุ่งไป ตามนิ้วทั้งสี่ นะฮะแล้วถ้าผมจะ เคลื่อนที่เข้าล่ะเคลื่อนที่เข้าต้องกลับใช่ไหมครับ กลับ ทิศทางก็กลับกันแล้ว นะฮะเคลื่อนที่เข้าไปเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ออกเคลื่อนที่เข้ามันก็เลยทำให้เข็มมิเตอร์ ไปทางขาซ้ายขวา ตามทิศทางของ ฟักแม่เหล็ก ทิศทางของฟักแม่เหล็กและทิศทางการเคลื่อนที่ นะครับ